สมเด็จพระ กนิษฐา ธิราชเจ้า สถิต เกล้า พ้องไทย ฉัตรไอศูนย์ ชุบศาสตร์ศิลป์ ล้ำเลิศชนเทิดทูน พรรษา พูน เจ็ดสิบพัน จำรัดงาม องค์วิสิต ศิลปิน ปิ่นไตรภพ คุณทวนครบ เอกวี ศรีสยาม ทรงดนตรีไพเราะ สนอคำ ปลุกปลอบยามโศกเศร้า บรรเทาภัย
เสด็จเยี่ยมเปี่ยมเมตตาข้าสูงส่ง บุกดอยดงทรงลำบากยากเพียง ไหน เพื่อพองชนพ้นทุกข์สุขกายใจ เอ่ยทรงส่งเสริมอาชีพภัยไทยเปรม ปรี กราบเจ้าฟ้าสิรินธร บวรชาติ คุณารัตน์ปิยชาติราชสุข ขี สามเสนวิทยาลัยใจภักดี เอ่ยอัญชลีเถิดพระองค์ทรงพระ เจริญ
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งดาวรุ่งพระรามหกโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยขอนำเสนอการแสดงในชุดเจ็ดสิบพรรษาเจ้าฟ้าวิจิตรศิลป์องค์สิรินธรขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เป็นบุญแผ่นดินไทยนี้ มีกุลสตรีเป็นสี แผ่นดิน สมเด็จพระเทพของไทยทั่วถิ่น เทว ฟ้าดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย ความดีพระองค์เลอล้ำ การถ้อยคำเรียงร้อยจากใจ หนาวบ้างร้อนบ้างหนทางไกลๆเยี่ยมเยือนพ้องไทยห่วงใยไปทั่วแผ่นดิน ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อาชาริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็นแก้วใจไพร่ฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระสงฆ์ทั่วลา ศรัทธาสูงส่ง เทิดทูนพระองค์ศรีราชวงศ์จักรี ศิลปะวัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัย ผงาดประกาศให้โลกรู้สิ้น อาชริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็นแก้วใจไพร่ฟ้า เป็นแก้วตาข้าน้อยมั่นคง พระสกทั่วลาศรัทธาสูงส่ง เทิดทูนพระองค์ ศรีราชวงศ์ จักรี